ทันใดนั้นบรรยากาศรอบตัวก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ท้องฟ้าที่เคยสว่างไสวกลับมืดครึ้มลงในพริบตา แรงกดดันอันมหาศาลที่เทียบไม่ได้กับสองแม่ทัพสวรรค์ก่อนหน้านี้ได้แผ่ปกคลุมไปทั่วทั้งเมือง ซุนหลงรู้สึกราวกับว่าวิญญาณของเธอกำลังจะถูกบดขยี้ให้แหลกสลาย รอยแยกสีทองปรากฏขึ้นบนท้องฟ้า ก่อนที่ร่างของบุรุษผู้สง่างามในชุดเกราะทองคำอร่าม จะค่อยๆปรากฏกายขึ้น เขาคือ ตี้ซื่อ เจ้าแห่งสวรรค์ ผู้ปกครองเหล่าทวยเทพ ดวงตาของเขาจ้องมองลงมายังซากของสองแม่ทัพ ด้วยความเย็นชา ก่อนจะหยุดลงที่หวังลิ่งและซุนหลง บังอาจจะนัก มนุษย์ชั้นต่ำ เช่น เจ้ากล้าสังหารขุนพลของข้า น้ำเสียงของตี้ซื่อดังกึกก้องราวกับเสียงสวรรค์พิโรธ การดำรงอยู่ของเจ้าคือความผิดพลาด ข้าจะลบเจ้าให้หายไปจากจักรวาลนี้เสีย หวังลิ่งถอนหายใจออกมา เบาๆราวกับรู้สึกรำคาญใจอย่างที่สุด ข้ากำลังจะกลับไปกินบะหมี่ เขาพูดด้วยน้ำเสียงราบเรียบ ไสหัวไปซะ อย่ามารบกวนเวลาอาหารของข้า คำพูดของหวังลิ่งเปรียบเสมือนการสาดน้ำมันเข้ากองไฟ หน่อยแน่ ตีซื่อคำรามลั่น เขายกมือขึ้นฟ้าพลันปรากฏ กระบี่พิพากษาสวรรค์ ดาบแห่งแสงสีทองขนาดยักษ์ที่สามารถตัดแยกมิติได้ เขาฟาดมันลงมายังหวังลิ่งอย่างเต็มกำลัง แต่หวังลิ่งไม่ได้ใช้ตะเกียบอีกต่อไป เขายกนิ้วชี้ขึ้นมาเพียงนิ้วเดียว กำแพงที่มองไม่เห็น ปรากฏขึ้นตรงหน้า ปะทะเข้ากับกระบี่พิพากษาสวรรค์อย่างจัง ตู้ม เกิดคลื่นกระแทกขนาดมหึมาทำลายล้างอาคารโดยรอบจนพินาศสิ้น แต่ซุนหลงกลับไม่ได้รับบาดเจ็บแม้แต่น้อย เพราะมีบาเรียอีกชั้นหนึ่งคุ้มกันเธอเอาไว้ เป็นไปไม่ได้ อาวุธศักดิ์สิทธิ์ของข้าถูกหยุดไว้ด้วยเพียงนิ้วเดียว ตี้ซื่อตะโกนอย่างไม่เชื่อสายตา แก แกคือตัวอะไรกันแน่ หวังลิ่งส่ายหัว ข้าก็แค่คนที่อยากจะกินบะหมี่อย่างสงบสุขเท่านั้นเอง ดูเหมือนว่าหวังลิ่งจะหมดความอดทนแล้ว เขาค่อยๆกำหมัดแน่นพลันปริภูมิ โดยรอบร่างของตี้ซื่อ เริ่มบิดเบี้ยวและปริแตกราวกับกระจก กฎเกณฑ์แห่งจักรวาลกำลังถูกเขียนขึ้นมาใหม่ด้วยพลังของหวังลิ่ง อากก พลังของข้า พลังสวรรค์ของข้ากำลังสลายไป ตี้ซื่อกรีดร้องด้วยความหวาดกลัว เขาพยายามจะหนีกลับไปยังอาณาจักรสวรรค์ แต่รอยแยกของมิติได้กักขังเขาไว้ พลังนี้มันคือการควบคุมความว่างเปล่า หวังลิ่งกำหมัดแน่นขึ้นอีกครั้ง ร่างของตี้ซื่อและมิติโดยรอบก็แตกสลาย กลายเป็นผุยผงหายไปในความว่างเปล่า ท้องฟ้ากลับมาสดใสอีกครั้ง